สวัสดีครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องพื้นบ้านอิสาน YouTube ของคนอีสาน 100% มื้อนี้พาพี่น้องมาตกปลาครับ จักสิหมานบ่หมานพี่น้อง รอเบิ่งกันไปครับ เป็นแรงใจให้พี่น้องครับ ถืกบ่ เออ เก็บไปเรื่อยๆ ครับ ว้า พุ้น ว่าล่ะ งามเด้ปลาสร้อย 45 ตัวนี้ 40 เออ ก็ส่ำนี้ โอ้ มันก็งามอยู่ โอ้ เก็บไปเรื่อยๆ นะครับ ปลามันเข้าฝั่งเลยนะ นี่ มันเริ่มจมมัน ปึ๊บปึ๊บเลย ปลามันเข้าฝั่ง ปลามันเข้าฝั่งเลยนี่ เต็มแล้วเขื่อน ตัวนี้ไง แล่นซ้ายแล่นขวาอยู่ไหม ว่าแม่นอยู่หรอบ่นี่ หึ นั่น เนาะ ว่าแม่นอยู่เหรอนี่ บ่ตัวนี้ไหม ตัวพุ่นก็สงสัย ตัวนี้นี่ มันจม จมแล้วก็ฟู จมแล้วก็ฟูหลายเทื่อแล้วนี่ มันแล่นไปแล่นมานี่แหม <laughs> ปะ เบิ่งซะเถาะ มาแล้วพี่น้อง สองตัวแล้ว บาทละสอง เอ้ย พุ้นน่ะ บาทละสอง ดี บาทละสอง ถ้ายกขึ้น 10 เทื่อก็ 20 ตัวนี่ <laughs> ถ้ามันเข้าแล้วว่า เออ สบายสบาย 13 เมษา เขาพากันเล่นน้ำ เฮามาหาเล่นน้ำเหมือนกัน แต่บ่ต้องลง หากินปลา เบิ่งไปเรื่อยพี่น้องครับ อี ไปเบิ่งเบิ่ง ลองหามัน ลองหามันกิน ฮะ อะไรกกไข่ โอ้ กอไผ่ กูได้ลง <laughs> บ่ได้ตีไปไกลปานนั้น มามุดแล้ว มีแต่ดึงขาดเท่าแล้ว เบิ่งไม่ต้น มันแม่นอยู่หรือบ่ นั่น บักแยง โอ้ย
ปลากระแยง
นั่นละ มันก็แพงกว่าปลา <laughs> ปลากระแยงก็ปลากระแยงก็มีครับ มีทั้งปลากระแยง มีทั้งปลาสร้อยครับ เอ้ย ใหญ่ทำเลใหม่อะ เงียบคือเก่า สงสัยปลาไปเล่นสงกรานต์หมดแล้วนี่ ปลามันเก็บกดแล้ว มันบ่ได้มาเล่นสงกรานต์ 2 ปี 3 ปีแล้ว ปีนี้มาเล่นสงกรานต์แล้วเงียบกริบ เอ้ย ทุนฮอดบ่ติงขี้ มิจิลี ฟาดจนปวดแขนหรอ โอ้ สงสัยสิได้ไปเคลื่อนยางหาปลาแล้วนี่ พวกหว่านแหนี่ <laughs> จะได้เงียบ คักเงียบแน่แท้ สงสัยมันฝนสิตกแล้วนี่ ปลาขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แต่บ่กิน ยกกระชังนี่ขึ้น ปลาอยู่ในนี่หลายอยู่เดี๋ยวนี้ ซิดจังได๋ แหกั้นปากไว้ข้างเทิง อู้ ฮ้อน ฮ้อนคัก ไอ้ถิ่มไปเลยบ่วะ แรงสิมานำมัน ปลาหลายเลยมันหนัก ว่าเขามันฮ้อนแดดโพด คุณปลากำคึกมึกอยู่พุ่น หนัก ก็มากิน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งก็ฟ้อนเด้อบัดนี้ ก็แห่ ให้ดอกไม้จักโมงก็ บ่าย 3 ปลาบ่ได้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งก็แห่ดอกไม้ เบิ่งก็ฟ้อนตัว <laughs> ม่วนอย่างเดียว ปลามันยังม่วน คนก็ต้องม่วนกัน เอาทุนหายไปเสร็จแล้ว โอ้ เดี๋ยวตัวหนึ่ง เฮ็ดหักอีก ต่างหากหนึ่งคัน โอ้ย ตัวใหญ่แค่นี้ตัวเท่านี้ก้อย เฮ้ย ฮ้อน สู้ไม่ไหวแล้ว ฮ้อนครับพี่น้อง ฮ้อนครับ แลงจะมาตามใหม่ นี่ไปพักผ่อนก่อน แล้วก็มาฮอดน้ำมูลพี่น้อง คุณเดช บ่าวเดชมาบ่เนาะ บ่าวเดช เอามันทำไม <laughs> มานมาเอา โอ้ สมพ่อน้ำกุดบ้านเฮามันขึ้นแล้วเนาะ ว่าได้แท้น้ำมาจากไหน
น้ำสองเคียนเนาะ ลงมาหม่องเดียว
ไปเจอได้มาจะได้ของมันน้ำมาจากทางไหน
เรื่องมันรับบ่ได้เด้ มันปล่อยไปเรื่อยหรอก มันบ่ปล่อยอยู่นี่ใช่ไหม มันก็ข้างบน
มันย่านยางมันแตกทั้งพุ่น เอา พี่น้องเอ้ย ยางคักเลยบัดนี้ เสียงน้ำไหม ตะมวนครับ
มึงแม่บ่เห็นบ่มึงก็อ่านเอากูกักแท้
ช่วงกันช่วยจะอีกมันขึ้นมาปะ
บ่มาขึ้นมาเลยบ่
อเดช อเดชไปทางที่หมอไปตีถ้ามันขึ้นมาขอไปเขาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเบิดนะพี่เด็กมันเออเอาขึ้นมาเบิดนะ เอาขึ้นมาเลยเดี๋ยวกลับบ้านได้หนิ
เดี๋ยวบ่มีวันบนขึ้นป่ะ ลานลาน ลานเหนือ โอเค
มึงอ่ะ
โอ้เป็นตะมวนเว้ย
โอ้ยเล่นน้ำหัวจะมาท่านนี่แหงเอาอีกแล้ว
ปวด พูดในหมอล้อนี่ล่ะ นี่ของแท้เลยบาทนี่
บ่แม่นปลาสาเด้อครับ อันนี้ปลาแห
นี่ของแท้เลยบาทนี้
โอ้
นี่เหรอ โอ้ เอาบาทนี่เจ้านายไงมาแล้ว
มีพูดเลยแถม
มาตามาหอดจังวะ
เอา ไปหา ลุงแนว ก้อย ตามหาปลาก้อย
ใส่ถุงใส่ถุง กระสูบเห็นแล้วก้อยเห็นแล้วมัก
ปลาก้อย
ผู้ใด
นั่นตัวนึงอ่ะคือไง
ผู้ใด
จับตัวมันได้กว่า
กระสูบอ้วน
โอ้ยแหละ นี่ละ
กล้วยปลากล้วยปลา
เอาตัวนี้ลงก่อนนี่
ปลาของเทศ
หามอกเป็นไงนี่
เอาปลาแก้ว
เนี่ยโคกว่ะ
ใส่ถังหน่อย
โคมันอยู่ข้างล่างเลยล่ะมึงห่วงไง
เอาตัวนี้ไปสั่ง อันนี้โลนึง ตัวนั้นได้แล้วโลนึง เดี๋ยวตัวนี้
เอาปลาแก้วน้ำบ่ เอาปลาแก้วน้ำบ่
บ่ กินบ่เป็น ปลาแก้วมื้อนี้มันต้องเป็นปลาหน่อยก่อนมันก็จะกินม่วนกินแซ่บ
โลละ10 บาทนึง
ก็อร่อย
นั่นล่ะ
เอาเฉพาะตัวนี้ เอานี่ใส่ถุงเขียวนี่เลยนี่ตัวนี้ว่างเลยก็ได้เพราะมันยางดอกนี่ มันอย่างเดียว เอ๊ะ
อีกหน่อยนึงใช้มีดอกแกงขึ้นมาเดี๋ยวนี้
เนี่ยมาบ่ได้ปลาเลย
มันอยาก
น้องว่าบ่ได้วางคือเอา มันหน่อยยังเขา
ข้าแต่เห็ดแหมันอยู่
ลงเรือน้ำกันอยู่
โอ้ยมันเลยลงมาวางตอนที่อันนี้พี่
เกี่ยวจับเอาลูกนั้นเดียวเลย
มันเห็นอะไรว่า
หาต้องคนเอาถ่ายอยู่หรอกเดี๋ยว
นิ้วตัวนี้มันเอาลงแต่
ว่าผมมีความเข้าใจมันไหนบ่ เราไปแบบที่ผลงานคนเดียวแบบเป็นแกน
โอเตใส่กันไปหน่อยสิ
โอ้
จะเข้าใจบ่
บัดนั้นไปหานางตากแดดจนว่ามาฮอดนี่เขาเดี๋ยวเป็นถุงเป็นกิโลเหรอ
เริ่มกันเลยฮ้อนเลยแม่ฮ้อน
เอาว่าเอาของลุงเหมามา
เบิ้ง
ปามตัวยั่วถาม
เอา
เพิ่นได้สองรอบ
เด็ด โอ้
ก็ไปลงไปบ้าน
ห้อยเมาได้หลายโลอยู่
ว่าเป็นเพิ่นโรดเนาะมาเอาเองว่าซั่น
ฟังนะ
เอา
โอ้ปลาเกี่ยวมันบ่เพียงข่อย
เขาบอกว่าปลาเกี่ยวใส่ทางคุณ
เอา ว่างว่าง
เบิ้งเบิ้งยายมึงไปไล่กูต่ออีกเบิ้ง
ปลาตรงนั้น ปลา
ปลาตะเพียน
ใกล้ๆคือว่าตามออกไปจะหน่วยมาบ้านแห่น่ะ
ปลากระสูบ
ทำกัน
ฟังผมยังก็บ่มา
มันบ่ได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยว
กัน
ไม่เมานะปลามันเขาขึ้นตรงนึงนี่ปลามันสดอยู่บ่แม่นว่าปลามัน
รับกัน
โอ้ ท่านไปให้แก้วนะบ่
เอามึง
แก้ว
เขาจะเอาหมูใด
ไม่หยัง
กูจะไปนี้ไอ้ปลาตะเพียน
หมูอยู่ว่าปลาตะเพียน
ก็นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแห่ผู้มันไปขาย
เขาก็ถ้ามีให้ผู้ใดได้ล่ะนี่
เออนั่นละเอาไปเลย3
ถ้ามีคนเอาได้ล่ะ
โล
จอถุงไปเลยเหรอเนาะ
อันนี้จะโลนี่2 โลบ่
อันนี้
โล60 80ก็ว่าไปเป็นอย่าง
อันนี้จะโลป่ะคะ
เอาโลนึงเอากะร่วมของกะทิหน่อยมันเป็น 2 โล
เขาเท้าอีกตัวจะบาท
เออ
เนี่ยจะโลนี่
ตัวหนึ่ง
อย่างละโลน่ะ
อย่างละโล
เออ
ได้เมา
อย่างละโล
ฮัลโหลฮัลโหล
เมา
เออนั่นละอุ้ยกับแก้มเนี่ย
จ้าตัวก็มี
ปล่อยปลาสุกบ่
ปล่อยปลาดิบ
มันตากแดด
เฮ้ยเอาแก้วเอาแก้วมันไม่บ้าง
มันก็เลยหึม มันพ่อมหึมมันตากแดดหลาย
ปล่อยปลา
ตากแดดรู้
เกือบสุก อีกน้อยเดียว
มันอันมาบ่ได้ปลา
แต่พอยี่เหมา เขาบอกมาผีเขาฟังไว้
ถามมาบ่ได้ปลา
ตอนนี้พี่ไปหุ่นไปดอกมันลืมเนี่ยมัน
กำลังเนี่ยไปหันเนี่ย
วันนี้ต้องเทีย
เฮ้ย ไม่ได้รู้นะจองไปพ้นเนี่ย
แต่เรื่องของเบา
นี่เห็นไหม
นี่เมาปลาโดดจังคักเลยทั้งนั้น
เขา นี่เห็นไปพ้นในโลก
เราจะไป
ก็ได้พ้นได้นะอดีตกับว่าปาก
บ่ทันได้ปลด
มันก็มั่วกับบ่อย
เอาถุงไปใส่
นี่เป็นของเอง
กินจบกินข้าวแซ่บป่ะนั่นนี่อ๋อ
พอเท้าพอเท้า ถามว่าจะไปปล้นมันไหมก่อนเจ้าสิแลน
เปิดปลาครับเปิดปลา
มาคุ้มตากับ
เอา
สดร้อน
เจแลน
กินเลยกินเลย
ไม่ได้ปลาไหล
ไอ้ไฟเว้ยต้องปากต้องหัว
มื้ออื่นเจ้าจะไปใส่มื้ออื่น จะมานี่บ่
20 30เบิ่งเด้อ
บ่มื้อนี้แหมมื้ออื่นเจ้าจะมานี่บ่นี่
มามือมันมีง่ายมา
เดี๋ยวมื้ออื่น ลังหาสิซื้อของมาฝากนะ
แต่มีง่ายกะ สบาย เว้ยสงกรานต์ก็ต้องมีงานเนาะ ต้อง13 14แล้วเว้ย
เบิ่งแล้วเอาถิ่นไม่ถิ่นเอาถิ่นไม่ถิ่นไป
ว่าฟังคน
อยู่
ฮะ เจ้าจะปล่อยบ่ให้ปลาถือขวดที่ปลาขา
ปล่อยได้ปล่อย
60
เก้าเดียว ก็แดงอันนี้หลายอยู่เลยล่ะ
ใจ
บ่ได้กินยังไงเด้อ
เรียบร้อยแล้วเนาะ สรุปแล้วไปหาปลาบ่ได้ปลาแต่ได้ปลา นี่ ไปหาปลา ไปซีเบ็ดบ่ได้ปลาดอกแต่หางได้ปลา ไม่ได้อยู่มูนพี่น้องเลย <laughs> พี่ชายไปว่านแหอยู่ผมก็เลยไปซื้อเพิ่น อยากกิน <laughs> หาซอยครับ กิโลละ40 บาท ซื้อซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ เออเฮ็ดจังได๋เนาะเจ้าของว่านแหบ่เป็น มีแต่สิซื้อเพิ่นตัว ไปตกปลามาก็ได้อยู่4ตัว เสียมาล่วงกับตัวนี้ล่ะย่างกินมื้อแลงพี่น้อง ไว้พอกันส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพอกันใหม่มื้ออื่น มื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม ก็อย่าลืมกดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กันครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ